รายการนี้ได้รับการสนับสนุนจากเพื่อนและพันธมิตรของพันธกิจ จอยซ์ ไมเออร์
ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการชีวิตเปี่ยมสุขทุกวัน ฉันอธิษฐานตั้งแต่เริ่มต้นว่า คุณจะได้รับพระพรและบทเรียนจากพระวจนะในวันนี้ และไม่ว่าคุณอยากจะได้ยินเรื่องอะไร ขอให้พระเจ้าให้เรื่องนั้นออกมาจากปากของฉัน ในตอนที่แล้วฉันได้สอนเรื่องการหว่านและการเก็บเกี่ยว หลักคำสอนนี้มีอยู่ทั่วไปในพระคัมภีร์ตั้งแต่ต้นจนจบ ในปฐมกาล พระเจ้าบอกว่าตราบที่โลกยังมีอยู่จะมีฤดูหว่านกับฤดูเกี่ยว ฉะนั้นถ้าคุณไม่พอใจผลเก็บเกี่ยวในชีวิตของคุณ คุณต้องกลับไปดูที่เมล็ดของคุณ ในตอนที่แล้วฉันบอกไปแล้วว่าถ้าชาวไร่คนนั้นยังไม่ได้ผลเก็บเกี่ยวที่ดี เขาก็ต้องกลับไปดูให้แน่ใจว่าเมล็ดยังดีอยู่ไหม หรือจะกลับไปดูที่ดินที่ใช้ปลูกเมล็ด แต่ยังมีเรื่องอื่นๆที่เราจะต้องกลับมาเช็คดู ท่าทีของเราในการหว่านก็เป็นเรื่องสำคัญมากๆ และเวลาที่ฉันพูดถึงการหว่าน ฉันก็กำลังพูดถึงการถวายเงิน ฉันกำลังพูดถึงความคิด คำพูด และท่าทีของคุณ คุณได้รับใช้หรือเปล่า คนรอบตัวคุณ ได้เติบโตขึ้นในแผ่นดินของพระเจ้าหรือเปล่า เวลาที่คุณทำอะไรให้กับคนในครอบครัวของคุณ คุณทำด้วยท่าทีแบบไหน คุณทำด้วยท่าทีแบบนี้หรือเปล่า มีแต่คนเอาเปรียบฉัน ฉันต้องทำงานทุกอย่างคนเดียว คนอื่นๆได้ทำอะไรสนุกๆกันหมด ฉันเคยเป็นแบบนั้น หรือคุณทำเพื่อพระเจ้าหรือเปล่า พระคัมภีร์บอกว่าไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตาม เราควรทำเหมือนทำถวายองค์พระผู้เป็นเจ้า และเราก็จะได้รับบำเหน็จของเรา ในสองโครินธ์บทที่เก้าข้อที่เจ็ด พระคัมภีร์บอกว่าแต่ละคนจงให้ตามที่เขาคิดหมายไว้ในใจ ไม่ใช่ให้ด้วยความเสียดายหรือด้วยความจำใจ เพราะว่าพระเจ้าทรงรักคนที่ให้ด้วยใจยินดี ฉบับขยายความบอกว่าคนที่ไม่เต็มใจทำถ้าไม่มีใจที่ให้ด้วยความยินดี แล้วคุณหว่านด้วยแรงจูงใจที่ถูกต้องไหม รู้ไหมพระเจ้าเป็นพระเจ้าแห่งจิตใจ พระองค์สนใจเหตุผลที่เราทำสิ่งนั้นมากกว่าสนใจว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ ฉันอาจจะให้ของขวัญวันเกิดใครสักคน แต่ถ้าฉันให้เขา เพราะอยากให้เขามองฉันในทางที่ดีหรือ หรือที่ฉันให้เพราะฉันอยากจะรู้สึกดีกับตัวเอง หรือให้เพื่อ หวังว่าเขาจะให้ของขวัญฉันกลับมาถ้าถึงวันเกิดของฉันบ้าง ถ้าอย่างนั้นฉันก็มีแรงจูงใจที่ไม่ถูกต้อง เพราะสิ่งเหล่านี้ทั้งหมด จะทำให้เราสูญเสียบำเหน็จของเราถ้าเราไม่หว่าน ประการแรกเลยคุณต้องหว่านก่อน และประการที่สองคุณต้องมีท่าทีและแรงจูงใจที่ถูกต้อง หนึ่งโครินธ์บทที่สามข้อสิบสามถึงสิบห้าบอกว่าการงานของเราจะปรากฏในวันที่พระคริสต์วันที่พระองค์เสด็จมาครั้งที่สองวันแห่งการพิพากษาเราจะไม่ถูกพิพากษาเพราะเราเป็นคริสเตียนเราจะไม่ถูกพิพากษาเพราะความรอดของเราเพราะถ้าคุณเป็นผู้เชื่อในพระเยซูจริงๆชื่อของคุณจะถูกบันทึกไว้ในหนังสือแห่งชีวิตในพระคัมภีร์บอกไว้ชัดเจนว่าในวันที่พระองค์เสด็จกลับมาพระองค์จะนำบำเหน็จมาด้วยฉะนั้นเราจะได้รับบำเหน็จหรือเสียบำเหน็จก็ขึ้นอยู่กับว่าเราหว่านเมล็ดแบบไหนตรงนี้บอกว่าการงานของแต่ละคนก็จะปรากฏให้เห็นเพราะวันพิพากษานั้นจะสำแดงให้เห็นคือจะถูกเผยให้เห็นด้วยไฟและไฟนั้นจะพิสูจน์ว่าการงานของแต่ละคนเป็นยังไงถ้าการงานของใครที่ก่อขึ้นทนอยู่ได้คนนั้นก็จะได้รับบำเหน็จถ้าการงานของใครถูกเผาไหม้ไปคนนั้นก็จะได้รับความสูญเสียส่วนตัวเขาเองจะรอดแต่เหมือนดังรอดจากเปลวไฟอาเมนคุณรู้ไหมฉันไม่อยากที่จะใช้ชีวิตนี้ในการทำสิ่งที่เชื่อว่าจะได้ผลตอบแทนดีๆกลับมาแต่สุดท้ายฉันกลับต้องมาเสียบำเหน็จของฉันไปเพราะฉันทำทุกอย่างด้วยแรงจูงใจที่ผิดและท่าทีที่ผิดคุณรู้ไหมว่าการใช้เวลากับตัวเองบ้างก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ฉลาดให้คุณถามตัวเองว่าฉันหว่านเมล็ดแบบไหนบ้างฉันได้หว่านเมล็ดด้วยท่าทีแบบไหนบ้างฉันไม่รู้นะสมมุติว่าคุณอาสาช่วยดูแลเด็กๆทุกอาทิตย์ที่โบสถ์แต่คุณทำด้วยความเต็มใจไหมหรือทำเพราะอยากให้พ่อแม่คนอื่นๆขอบคุณคุณและมองว่าคุณเป็นคนที่ดีมากทั้งหมดนี้ก็เป็นแรงจูงใจที่ผิดเราต้องทำด้วยใจยินดีและด้วยท่าทีที่ดีและทำเพื่อพระเจ้าถ้าไม่ได้เก็บเกี่ยวผลเราก็จะหมดกำลังใจทุกคนต้องการผลของการเก็บเกี่ยวอย่าให้เราเมื่อยล้าในการทำดีฉันชอบมากอย่าท้อใจกับการทำสิ่งที่ถูกต้องเลยอย่าท้อใจในการทำดีเพื่อคนอื่นอย่าท้อใจที่จะให้เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมหรือเมื่อถึงเวลาเก็บเกี่ยวเราก็จะเก็บเกี่ยวในเวลาอันสมควรฉะนั้นตราบใดที่เราทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆมันก็ไม่มีทางที่มารซาตานจะมาขัดขวางเราไม่ให้เราได้เก็บเกี่ยวพระคัมภีร์บอกไว้ว่าจะมีเวลาของการหว่านและการเก็บเกี่ยวถ้าเราแยกมันออกมาเราจะหว่านเมล็ดของเราลงไปและพอถึงเวลาผ่านไปช่วงหนึ่งแล้วเราไม่สามารถควบคุมเวลาหรือระยะเวลาได้บางทีคุณอาจจะได้รับบำเหน็จทันทีแต่บางทีคุณอาจจะต้องรอนานแต่พระเจ้ามีเหตุผลเสมอตอนแรกที่พระเจ้าเรียกให้ฉันทำงานพันธกิจฉันมีลูกสามคน ฉันไม่ได้ไปโรงเรียนพระคัมภีร์และฉันก็ไม่ค่อยรู้เรื่องพระคัมภีร์เท่าไหร่ ซึ่งคุณก็ไม่ควรจะไปสอนใครถ้าคุณยังรู้อะไรไม่มากพอ แล้วฉันจำเป็นต้อง ใช้เวลากับพระเจ้าและใช้เวลา ที่จะศึกษาพระคัมภีร์ใช้เวลาเรียนพระคัมภีร์อย่างจริงจัง พระเจ้าได้ประทานของประทานแห่งการสอนให้กับฉัน แต่ฉันต้องมั่นใจก่อนว่าฉันสอนถูกต้องและเหมาะสม ฉันก็เลยรู้สึกว่าพระเจ้าอยากให้ฉันลาออกจากงานของฉัน ตอนนั้นงานของฉันค่อนข้างดีมาก ฉันหาเงินได้มากเท่ากับเดฟเลย บริษัทไม่ได้มีรถให้ใช้ แต่บริษัทออกค่าน้ำมันให้ เพราะเขามีปั๊มน้ำมันอยู่ที่นั่น และฉันก็สามารถเอารถไปเติมน้ำมัน เมื่อไหร่ก็ได้ ฉันรู้สึกชัดเจนมากว่าพระเจ้าอยากให้ฉันลาออกจากงานนั้นและวางใจว่า พระองค์จะช่วยค่าใช้จ่ายที่จำเป็นสำหรับเรา แล้วเอาเวลานั้นมาศึกษาพระคัมภีร์ พระองค์ก็กำลังบอกให้ฉันทิ้งบางอย่างไป และวางใจในพระองค์ แต่ตอนนั้นฉันยังไม่วางใจในพระเจ้าจริงๆ ฉันก็เลยลาออกจากงานนั้น แต่ก็ยังมีงานพาร์ทไทม์อยู่ ฉันขอบอกแบบนี้ได้ไหมว่าการเชื่อฟังแบบครึ่งๆกลางๆ จะไม่นำผลแห่งการเก็บเกี่ยวมาให้คุณแน่ เราจะต่อรองกับพระเจ้าไม่ได้ ถ้าไม่ใช่วิธีของพระองค์ก็ไม่มีวิธีอื่นแล้ว สุดท้ายฉันก็ถูกไล่ออกจากงานพาร์ทไทม์ที่ฉันทำ ฉันไม่ใช่คนที่จะถูกไล่ออกจากงานง่ายๆ ฉันขยันทำงาน ทำงานดีเลยล่ะ แต่ฉันบอกคุณได้เลยว่ามันดูเหมือนว่าฉันจะทำงานนั้นได้ไม่ดี เพราะเห็นชัดว่า พระเจ้าไม่ได้ อวยพระพรฉันกับงานนั้น จน ในที่สุดฉันก็ลาออก แต่ รายได้จากเดฟสำหรับค่าใช้จ่ายในแต่ละเดือนก็ยังขาดไปอีกสี่สิบเหรียญ ฉะนั้นทุกๆเดือนเราต้องการการอัศจรรย์อย่างใดอย่างหนึ่ง ที่เราจะมีเงินพอสำหรับค่าใช้จ่าย ยังไม่รวมถึงอะไรพิเศษพิเศษที่เราอยากได้ในชีวิตของเรา ฉันคิดว่าแน่นอนฉันเสียสละขนาดนี้ พระเจ้าคงจะอวยพรเราทันที แต่คุณรู้ไหม มันต้องใช้เวลานานถึงหกปี ที่ฉันต้องใช้ความเชื่อทั้งหมดเรื่องถุงเท้าแล้วก็ชุดชั้นใน ก่อนที่ฉันจะเห็นพระพรของพระเจ้า บางครั้งพระเจ้าก็กำลังรอดูความมุ่งมั่นจากเรา เราจะไม่ แค่ลองทำดูว่าสิ่งที่พระเจ้าบอกให้ทำมันใช่จริงๆไหม และถ้ามันไม่สำเร็จสักทีคุณก็จะบอกว่าฉันไม่ทำแล้ว เราต้องทำในสิ่งที่พระเจ้าบอกให้เราทำด้วยความมุ่งมั่นจริงๆ ไม่ว่าจะได้รับบำเหน็จหรือไม่ก็ตาม พระเจ้าทรงสัตย์ซื่อ ถ้าเรายังคงทำสิ่งที่ถูกต้องต่อไปเรื่อยๆเราจะได้บำเหน็จแน่แต่จะนานแค่ไหนก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับเรา มีวันหนึ่งศิษยาภิบาลของฉันมาเยี่ยมเขาไปเทศนาในช่วงเสาร์อาทิตย์ แล้วเขาก็ได้เล่าเรื่องดีๆที่เกิดขึ้น ว่าเขา ได้รับพระพรมากแค่ไหน คือในยุคนั้นยังเป็นยุคของเทปคาสเซ็ตเขาบอกว่าเทปคำสอนของเขาขายหมดเกลี้ยงทั้งเรื่องเงินถวายที่เขาได้มาแล้วก็ยังมีคนสองสามคนบอกว่าอยากจะสนับสนุนงานรับใช้ของเขาด้วยคุณรู้ไหมตอนนั้นฉันพยายามแสดงออกว่าฉันดีใจกับเขาด้วยแต่ข้างในใจของฉันกำลังแตกเป็นเสี่ยงๆ แล้วพอเขากลับไป ฉันก็เริ่มร้องไห้ ตอนนี้ฉันต้องตัดสินใจแล้วเพราะส่วนหนึ่งของฉันบอกว่าฉันยอมแพ้แล้วคือฉัน ฉันจะวางมือจากงานนี้และจะกลับไปทำงานเหมือนเดิม แต่ฉันจำได้ในตอนนั้นฉันนอนอยู่บนเตียงของลูกสาวและเอาแต่ร้องไห้แล้วฉันก็ปฏิญาณกับตัวเองว่าพระเจ้า ลูกจะยังถวายสิบลดต่อไปและหว่านไปเรื่อยๆ จนกว่าพระองค์จะเสด็จกลับมาไม่ว่าเราจะได้รับ ผลของการเก็บเกี่ยวหรือไม่ก็ตามถ้าชีวิตที่เหลือของลูกต้องเป็นแบบนี้ต่อไปลูกก็จะเชื่อฟังพระองค์ คุณรู้ไหมตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาเราก็เริ่มเติบโตมากขึ้น ทีละนิดทีละนิดทีละนิดและมากขึ้นเรื่อยๆ ฉันอยากจะพูดอีกครั้งว่าบางครั้งพระเจ้าก็กำลังมองหาความเอาจริงเอาจังจากเรา คุณเป็นคนที่ชอบถวายแต่พอมีบางอย่างเกิดขึ้นคุณก็เลิกถวาย หรือคุณเป็นคนแบบที่จะถวายก็ต่อเมื่อสถานการณ์ในชีวิตของคุณเริ่มที่จะดีขึ้น ไม่ค่ะเราจำเป็นต้องเชื่อฟังพระเจ้าตลอดเวลาฉันจำได้ว่าเคยพูดไว้ครั้งหนึ่งว่า ถ้าคุณไม่มีอะไรจะให้แล้วก็จงให้ใจที่อยากจะถวาย เรามีบางสิ่งบางอย่างที่จะให้คนอื่นเสมอและเราสามารถเป็นพระพรให้กับคนอื่นได้เสมอ คุณไม่จำเป็นต้องมีเงินอย่างเดียวถึงจะเป็นพระพรให้กับคนอื่นอาจจะเป็นคำชมก็ได้ หรืออาจจะเป็นรอยยิ้มก็ได้ บางทีเขาอาจจะอยากได้ความช่วยเหลือ ในบางสิ่งบางอย่าง บางทีคุณอาจจะไปช่วยดูแลลูกให้กับคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวสักพักเขาจะได้ออกไปใช้เวลา กับตัวเองบ้างมีวิธีการเป็นพระพรอยู่อีกมากมาย ยิ่งคุณใจกว้างเท่าไหร่คุณก็จะยิ่งมีความสุขมากขึ้นเท่านั้น อย่าให้เราเมื่อยล้าในการทำดีเพราะว่าถ้าเราไม่ท้อใจแล้วเราก็จะเก็บเกี่ยวในเวลาอันสมควร แต่ถ้าไม่มีความเชื่อแล้วจะไม่เป็นที่พอพระทัยเลย เพราะว่าผู้ที่จะมาเฝ้าพระเจ้านั้นต้องเชื่อว่าพระองค์ทรงดำรงพระชนอยู่ และพระองค์ทรงเป็นผู้ประทานบำเหน็จแก่คนเหล่านั้นที่แสวงหาพระองค์อย่างจริงจังคำว่าอย่างจริงจังหมายความว่าคุณจะไม่ทำแค่ช่วงเวลาสั้นๆแต่หมายความว่าคุณจริงใจและคุณยังทำต่อไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆ ทำสิ่งที่ถูกต้องต่อไปเรื่อยๆจงทำสิ่งที่ถูกต้องอย่างจริงจังไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นอย่าให้แค่เพื่อจะได้เก็บเกี่ยว พระเจ้าสัญญากับเราแล้ว แต่พระองค์ไม่ได้ให้สัญญาเรื่องเวลาว่าจะให้เมื่อไหร่เวลาของพระเจ้านั้นสมบูรณ์แบบ แต่เราไม่จำเป็นต้องรู้ตลอดเวลาว่าจะเป็นเมื่อไหร่ เฉลยธรรมบัญญัติบทที่แปดข้อที่สิบแปด พระเจ้าตรัสกับคนอิสราเอลว่า ท่านจงระลึกถึงพระยาเวห์พระเจ้าของท่านเพราะว่าพระองค์ทรงเป็นผู้ประทานกำลังแก่ท่านที่จะได้ทรัพย์สมบัตินี้ เพื่อพระองค์จะทรงดำรงพันธสัญญา ซึ่งทรงปฏิญาณต่อบรรพบุรุษของท่านดังวันนี้ พระเจ้ากำลังบอกพวกเขาว่า พระองค์สัญญาว่าจะดูแลพวกเขา และ เมื่อพระองค์สัญญาก็จะเป็นการยืนยันพันธสัญญาที่ให้ไว้กับพวกเขาพระองค์ตรัสว่าถ้าเจ้าเชื่อฟังเรา เราจะอวยพรเจ้า พระองค์ตรัสอย่างเดียวกันกับอับราฮัม เราจะอวยพรเจ้าและให้เจ้าเป็นพระพรอันที่จริง พระเจ้าอวยพรเราเพื่อที่เราจะเป็นพระพรให้กับคนอื่นต่อไป พระเจ้าไม่ได้อวยพรเราเพื่อที่เราจะได้มีสิ่งของสะสมไว้มากมาย พระเจ้าอวยพรเราเพื่อให้เราจะมีมากมาย เพื่อเป็นพระพรให้คนอื่น คำพูดก็เป็นอีกเมล็ดหนึ่งที่เราหว่าน พระคัมภีร์บอกว่าความตายและชีวิตอยู่ในอำนาจของลิ้น ฉะนั้นทุกคำที่เราพูด ถ้าไม่เป็นการเสริมสร้าง ชีวิตของคนอื่นเราก็กำลังเสริมสร้างชีวิตของเราเอง คำพูดที่คุณพูดออกมา คุณก็ต้องรับผิดชอบ ฉะนั้นสำคัญมากที่เราต้องประการแรกพูดถ้อยคำของพระเจ้าและสิ่งที่เราพูดต้องพูดในด้านบวก อิสยาห์บทที่ห้าสิบห้าข้อสิบถึงสิบเอ็ด เพราะเหมือนฝนและหิมะลงมาจากฟ้าสวรรค์และไม่กลับที่นั่นเว้นแต่ได้รดแผ่นดินโลก แล้วทำให้บังเกิดผลและแตกหน่อทั้งให้เมล็ดพืชแก่ผู้หว่านและให้อาหารแก่คนกิน ทำนองเดียวกันคำของเราที่ออกจากปากของเรา ปากของคุณเป็นของพระเจ้าหรือเปล่าถ้าไม่ใช่ก็ควรเป็นของพระเจ้า มันจะไม่กลับมาสู่เราเปล่า แต่จะทำให้สิ่งที่เราพอใจนั้นสำเร็จและให้สิ่งที่เราใช้ไปทำนั้นเสร็จสิ้น รู้ไหมเรื่องนี้สำคัญมากสำหรับฉันโดยเฉพาะชีวิตฉันในช่วงนี้ ที่ฉันต้องการกำลังมากๆ บางครั้งฉันต้องการกำลังที่เหนือธรรมชาติ ฉะนั้นมันง่ายมากที่จะพูดว่าฉันรู้สึกไม่ดีเลย ฉันเหนื่อยฉันเหนื่อยฉันรู้สึกไม่ดีเลย และ ทุกๆเช้า ตอนที่ฉันตื่นขึ้นมาฉันตั้งใจจะพูดว่าฉันมีกำลังมากตามที่ต้องการสำหรับวันนี้และทุกๆวัน พระเจ้าเป็นกำลังของฉันพระเจ้าประทานกำลังเพียงพอให้กับฉันในสิ่งที่ฉันต้องทำในแต่ละวัน และฉันก็รู้สึกดีตลอดเวลา ฉันหว่านเมล็ดของฉัน ด้วยการพูดถึงสิ่งที่ฉันต้องการ ไม่จำเป็นต้องพูดถึงสิ่งที่มีอยู่ในตอนนี้ เราไม่ค่อยเก่งเรื่องพูดถึงสถานการณ์ของเราเท่าไหร่ แต่เราควรประกาศถ้อยคำของพระเจ้า คำพูดของคุณเป็นเมล็ด คุณรู้ใช่ไหมว่าเราทุกคนมีทูตสวรรค์ เรามีทูตสวรรค์ที่คอยพิทักษ์เรา แล้วก็ยังมีทูตสวรรค์ที่คอยปกป้องเรา และทำสิ่งต่างๆเพื่อเรา ในสดุดีบอกว่าจงถวายสาธุการแด่พระยาเวห์ท่านผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ผู้ทำตามพระวจนะของพระองค์ ผู้เชื่อฟังพระวจนะของพระองค์ ฉันเชื่อว่าถ้าฉันอยากให้ทูตสวรรค์ช่วยอะไรฉัน ฉันก็ต้องพูดเรื่องที่อยากให้ทูตสวรรค์ทำ ฉันจะไม่เอาแต่พูดเรื่องลบๆ แต่ฉันจะพูดเรื่องในแง่บวก รู้ไหมการเก็บเกี่ยวของเราเป็นการถวายเกียรติแด่พระเจ้า ชาวโลกไม่ควรจะได้เห็นคริสตจักรที่แตกสลาย น่าสงสาร น่าสมเพช เศร้า ไร้ชีวิตชีวา เป็นคริสตจักรที่ไม่มีความสุข เราควรจะแสดงออกถึงสิ่งที่พวกเขาต้องการ ความชื่นชมยินดี สันติสุข ทำสิ่งที่ถูกต้อง ไปเจอคนที่ต้องการความช่วยเหลือ และมีมากพอที่จะสามารถช่วยเหลือคนอื่นที่ต้องการความช่วยเหลือได้ คุณรู้ไหมว่าพระเจ้าทรงรักคนยากจน แม่ม่ายและเด็กกำพร้า ในพระคัมภีร์มักจะพูดถึงพวกเขาเสมอ ฉะนั้นเราต้องมั่นใจว่าเด็กกำพร้าหรือหญิงม่ายที่โบสถ์ของเราได้รับการดูแล ถ้าที่ไหนมีเด็กกำพร้าพวกเขาก็ต้องได้รับการดูแล เราต้องมั่นใจว่าเราได้ช่วยคนที่ต้องการความช่วยเหลือจริงๆ ฉันไม่ได้กำลังบอกว่าให้เราดูแลคนขี้เกียจ ฉันไม่ได้กำลังพูดถึงคนที่ทำงานได้แต่เขาไม่อยากทำงาน ฉันรู้จักคนที่มีท่าทีแบบนั้นหลายครั้งคิดว่าทำไมฉันต้องออกไปทำงานและเอาเงินมาให้เขาแล้วเขาก็กลับไม่ทำอะไรเลย อาจารย์เปาโลบอกว่าถ้าใครไม่ยอมทำงานก็อย่าให้เขากิน คนเราควรทำงานถ้าทำได้ แต่อาจจะมีบางคนที่ทำไม่ได้ ที่อาจจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพจนเขาทำงานไม่ได้ หรือพวกเขาอาจจะทำผิดพลาดบางอย่างมาก่อนในชีวิตจนทำให้เป็นหนี้ และตอนนี้เขาก็กำลังพยายามแก้ไขให้ชีวิตกลับมาเป็นเหมือนเดิม นั่นแหละคือคนที่คุณควรช่วย ปฐมกาลบทที่ สิบสอง ข้อ สองถึงสาม พระเจ้าตรัสกับอับราฮัมว่า เราจะให้เจ้าเป็นชนชาติใหญ่ และเราจะอวยพรเจ้า ฉันชอบมาก ตอนนี้ฉันจะพูดกับคุณแบบนี้ด้วย พระเจ้าอยากอวยพรคุณ พระองค์ตั้งใจอวยพรคุณ รับไว้ค่ะ พระเจ้าตรัสว่าเราตั้งใจอวยพรเจ้า เราจะให้เจ้าเป็นชนชาติใหญ่เราจะอวยพรเจ้าจะให้เจ้ามีชื่อเสียงใหญ่โตแล้วเจ้าจะเป็นพร อย่าคิดแค่ได้พระพรแต่จงเป็นพระพรให้กับคนอื่นด้วย รู้ไหมว่าความหวังคำว่าความหวังหมายถึง คาดหวังว่าจะได้เห็นสิ่งดีเกิดขึ้นกับคุณ ทุกครั้งที่ฉันสอนฉันจะพูดประโยคนี้ว่าสิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นกับฉันในวันนี้ แต่รู้ไหมว่าแค่นั้นไม่พออย่าพูดแค่ประโยคนี้แต่พูดด้วยว่าสิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นผ่านทางฉันในวันนี้ อย่าอยากได้แต่พระพรอย่างเดียวแต่จงเป็นพระพรให้กับคนอื่นด้วย จงเป็นคนที่มีน้ำใจและเป็นคนที่รักที่จะให้ อย่าเอาแต่นั่งคิดตลอดเวลาว่าแล้วฉันล่ะแล้วฉันล่ะเมื่อไหร่จะมีใครมาทำอะไรให้ฉันสักที จงขอบคุณพระเจ้าสำหรับทุกสิ่งที่พระองค์ทรงทำให้กับคุณและจงทำเพื่อคนอื่นให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ พระเจ้าอวยพรอับราฮัมให้มีครอบครัวใหญ่ เขาได้รับพระพรมากมายพระเจ้าบอกเขาว่าเราจะอวยพรคนที่อวยพรเจ้า และถ้าพวกเขาสาปแช่งเจ้าเราก็จะสาปแช่งคนที่แช่งเจ้า เราไม่ควรทำให้ชาวโลกมองคริสเตียนผิดไป เราควรให้เขาได้เห็นชีวิตของเราที่ทำให้เขาอิจฉา ฉันอยากมีความสุขเหมือนเธอจัง ฉันอยากมีสันติสุขเหมือนที่เธอมี ฉันอยากจะมั่นใจได้ว่าพระเจ้าจะช่วยสิ่งที่ฉันขาด เหมือนเธอบ้าง พระเจ้าทรงแสนดี และพระองค์มีใจกว้างขวาง พระองค์สามารถทำได้มากมายทำได้เต็มล้นจนเกินคาดพระองค์จะไม่ พระองค์จะไม่ทำอะไรแค่นิดหน่อย แต่พระองค์ทำมากมายทำเต็มล้นจนเกินคาดเอเฟซัสบทที่สามข้อยี่สิบ บัดนี้พระองค์ผู้ซึ่งเป็นผลจากอำนาจการกระทำของพระองค์ที่ทำงานอยู่ในตัวเรา สามารถ ทำตามพระประสงค์ของพระองค์และทำอย่างล้นเหลือ เหนือสิ่งอื่นใดที่เรากล้าทำถามหรือคิด เกินกว่าคำอธิษฐานความปรารถนาความคิดความฝันหรือความหวังสูงสุดของเราว้าวดีมากเลย เราเป็นคนหว่านเมล็ด เราต้องการการเก็บเกี่ยวเพื่อจะได้ทำดีกับผู้อื่นต่อไปสองโครินธ์บทที่เก้าข้อเก้าถึงสิบ ตามที่เขียนไว้ว่าเขาแจกจ่ายเขาให้แก่บรรดาคนยากจน ความชอบธรรมของเขาดำรงอยู่ เป็นนิจ ฉันพูดเสมอว่าอย่าเอาเมล็ดไปกิน พระเจ้าประทานเมล็ดให้เราหว่านและให้ขนมปังเรากินพระเจ้าประทานบางอย่างให้ตัวเรา แต่พระองค์ประทานเมล็ดให้เราหว่านบางครั้งเวลามีคนเอาบางอย่างมาให้และ ฉันรู้ทันทีเลยว่านี่ไม่ใช่สำหรับฉันนี่ไม่ใช่สไตล์ฉันหรือไม่ใช่แบบที่ฉันชอบและฉันคงไม่ได้ใช้แน่ ฉะนั้น ฉันก็รู้ทันทีเลยว่านี่เป็นเมล็ดที่ต้องหว่าน ต้องมีสักคนที่ชอบมันมันจะเป็นพระพรให้กับใครสักคนก็ได้ ทำทุกอย่างให้ดีที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้และให้ทุกอย่างเท่าที่คุณจะให้ได้ เพราะการที่เราจะให้ของขวัญเขาเป็นวิธีหนึ่งที่จะบอกว่าฉันรักเธอฉันใส่ใจเธอ สองโครินธ์บทที่เก้าข้อที่สิบเอ็ดโดยทรงให้ท่านทั้งหลายมั่งคั่งขึ้นทุกสิ่ง เพื่อบริจาค ด้วยใจกว้างขวางอยู่เสมอ และจะทำให้เกิดการขอบพระคุณพระเจ้าผ่านทางความใจกว้างของเรา พระคัมภีร์บอกเราว่าเราควรทำในที่ลับ ซึ่งฉันคิดว่ามันดีมากเลยเพราะว่า จะต้องมีบางครั้งที่คุณทำให้เขาไม่ได้ แต่บางครั้งที่คุณอวยพรเขาและคุณไม่อยากให้คนอื่นรู้ว่าคุณอวยพรเขา แต่ถ้าคุณต้องการบางอย่างมากๆแล้วได้ตามที่ต้องการ อย่างแรกที่คุณควรจะทำก็คือขอบคุณพระเจ้าขอบคุณพระเจ้าที่ทรงช่วยลูกในเรื่องนี้ ฉะนั้น อาจารย์เปาโลบอกไว้ว่าเวลาที่คุณให้ด้วยใจกว้างขวางผลของมันก็คือ พระเจ้าจะได้รับ การขอบพระคุณ ในอิสยาห์บทที่ห้าสิบแปด เป็นข้อพระคัมภีร์ที่ดีมาก เป็นข้อที่น่าศึกษามากๆและท่านกำลังพูดถึงคนที่อดอาหารอธิษฐาน แต่ในระหว่างการอดอาหารของเขาเขากลับทำร้ายคนอื่น ใช้ชีวิตในทางที่ไม่ควรเขาบอกว่าการอดอาหารที่พระเจ้าปรารถนาก็คือการแบ่งอาหารของเจ้าให้กับคนหิว การนำคนยากจนไร้บ้านเข้ามาในบ้านไม่ใช่หรือ และเมื่อเห็นคนเปลือยกายก็คุมกายเขาไว้ ทั้งไม่ซ่อนตัวเจ้าจากญาติของเจ้าไม่ใช่หรือ โดยเฉพาะครอบครัวคุณควรดูแลครอบครัว เราอาจจะไม่ได้รู้สึกอยากทำเสมอไปแต่เราต้อง ดูแลคนในครอบครัว ลองมาฟังพระสัญญาข้อนี้ค่ะ แล้วหลังจากทำทุกอย่างตามที่บอกแล้วหลังจากที่คนได้ช่วยคนยากจนคนเปลือยเปล่าและคนหิว แล้วความสว่างจะพุ่งออกมาแก่เจ้าเหมือนรุ่งอรุณและการรักษาแผลของเจ้า จะมีขึ้นอย่างรวดเร็วความชอบธรรมของเจ้าจะเดินนำหน้าเจ้าและพระสิริของพระยาเวห์จะระวังหลังเจ้า มีพระสัญญามากมายที่นี่ แล้วเมื่อเจ้าทูลพระยาเวห์จะทรงตอบเมื่อเจ้าร้องทูลพระองค์จะตรัสว่าเราอยู่นี่ ฟังตรงนี้ให้ดีถ้าเจ้าเจ้าแอกออกไปจากท่ามกลางเจ้า รวมทั้งการชี้หน้าและคำพูดอธรรมเขากำลังบอกว่าอย่าตัดสินวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นจงมีใจกว้างขวางเป็นผู้ให้ และเมื่อเจ้าทำสิ่งที่ถูกต้องสิ่งที่ถูกต้องก็จะเกิดขึ้นกับเจ้า อาเมนไหม พระเจ้ารักเราพระองค์อยากให้เราได้รับพระพร พระเจ้าไม่อยากให้เรามีความรู้สึกกลัวว่าเราจะมีไม่พอ แต่พระองค์อยากให้เราได้รับอย่างเหลือล้นพระองค์ไม่อยากให้เราอยู่ภายใต้แรงกดดันเรื่องหนี้สิน คุณอาจจะคิดว่าฉันเป็นหนี้เยอะเลยฉันไม่รู้ว่าชีวิตของฉันจะปลดหนี้ได้ยังไงอย่าคิดหรือพูดอะไรแบบนั้นเลย ให้บอกว่าฉันเชื่อว่าฉันจะหลุดจากหนี้ได้ ฉันเชื่อว่าสักวันฉันจะมีบ้านของตัวเอง ฉันเชื่อว่าวันหนึ่งฉันจะมีเงินถวายให้การงานที่ดีได้ สุภาษิตบทที่ สิบสอง ข้อ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า มือของคนขยันจะครอบครองแต่คนเกียจคร้านจะถูกบังคับให้ทำงานหนัก ความกระวนกระวายในใจคนถ่วงเขาลงแต่ถ้อยคำที่ดีจะทำให้เขายินดี สุภาษิตบทที่ สิบเอ็ด ข้อ สิบเจ็ด คนมีความเมตตาย่อมให้ประโยชน์แก่ตน รู้ไหมเวลาที่คุณให้คนอื่นเยอะๆคุณกำลังอวยพรตัวเองมากกว่าอวยพรให้คนอื่นซะอีก ในกิจการบอกว่าการให้เป็นเหตุให้มีความสุขยิ่งกว่าการรับ คุณอาจจะสงสัยว่าทำไมล่ะเวลาที่คุณได้คุณก็จะได้แค่ของขวัญแต่เวลาที่คุณให้คุณก็จะได้ความสุข และความสุขเป็นสิ่งที่อัศจรรย์มาก ประโยชน์แก่ตนคือการกระทำของเขากลับมาอวยพรเขา เราหว่านอะไรก็เก็บเกี่ยวสิ่งนั้นแต่คนดุร้ายและใจแข็งอยากที่จะให้กับคนอื่นย่อมทำให้ตัวเองเจ็บ อย่าเป็นคนขี้เหนียว จงเป็นคนใจกว้างขวาง